วันนี้ที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมนักเรียนต้นแบบโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รุ่นที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-30 สิงหาคม 2567 เพื่อสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเป็นนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามารถเป็นแบบอย่างให้นักเรียนรุ่นต่อไปได้ และมีภูมิคุ้มกันที่จะช่วยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ตลอดจนมีเจตคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีครูและนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 5 เข้าอบรมจำนวน 160 คน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ถือกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาส ปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 67 แห่งทั่วประเทศ มีนักเรียนที่เปลี่ยนสถานะจากเด็กด้อยโอกาส สู่เด็กได้โอกาสกว่า 37,000 คน สำหรับศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เป็นพื้นที่พัฒนาตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีกิจกรรม 3 ส่วนหลักประกอบด้วยการแก้ปัญหาตามภูมิสังคม การจัดการและการเอาตัวรอดในภาวะวิกฤต และการพึ่งพาตนเอง ผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้เข้าใจทั้งทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาวิถีชาวไทย เข้าใจเป้าหมายของจิตอาสา สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและขยายผลสู่สังคม รับผิดชอบต่อสังคมโดยรวม สามารถทำงานกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ